รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เออหัวท่าไปเลย
เห็นไหม ถึงแล้ว เออ ถึงแล้วสวนสัตว์อุบล
ซื้อ ซื้อกล้วยไปเลี้ยงบ่หนู
ราชธานี
โอ้สดสดเยอะเลยหนู
นี่สัตว์เลี้ยงเป็นลิงโคตรเยอะเลย
มีช้างมีอะไรมั่งเนี่
ฮิปโป
ย
ฮิปโป ยีราฟม้าลาย ฮิปโป ควาย ฮิปโป เออฮิปโปโปเตมัส ฮิปโปบูจิจิ ฮะอีจอโปจิบุต เมื่อกี้บอกว่าควาย พี่ยังไงว่าฮิปโปโปจิบุตหนูพูด ไม่มีน้องมีแพนด้าด้วยเมื่อกี้ อืมแพนด้าอยู่ไหนต้นอ้อ
อะแม็กซี่
อ่าตอนนี้เราก็มาถึงสวนสัตว์แล้วเนาะครับ ตอนนี้เราก็กำลังสิ ไปพาเด็กน้อยไปเบิ่งสัตว์นะครับ ตอนนี้เวลา สิบโมงเช้านะครับ อ่ะมันมันมันไม่กัดคนหรอก
นี่มันไม่กัด จับเลยมันไม่กัดมันก็ยังกัด เออมันไม่กัดใช่ไหมเขา ไม่กล้าจับมา
อย่าไปจับมัน มันจะกัดเนี่ย
โอ้ยเขาก็มีอย่างอื่นเลยแหละ นี่ก็ไป
อ่ะพ่ออุ้ม
เนี่ย นี่แบบว่ากัน โอ้
เอา เขาให้ขึ้นมาไหมเนี่ยขึ้นไป ขึ้นไป
จะกลัวไหมอะมิก ไม่สูงจริง
ไป
โอ๊ย พี่บอสมีอันนั้นด้วย
อะไรน่ะนะน้องมิก
เพนกวิน เพนกวินตัวแท้ อยากจับน้อง อันนี้ เพนกวิน โอ้จะจับน้อง เพนกวินยืนเพนกวินสามารถยืนได้ด้วยนะ ดูเด็กดูเออ ลงเหนือในที่หนาว
ต่อไปก็จะเป็นสวนสัตว์ต่างประเทศนะครับ
สัตว์เขา คุณต้องตัดตัดเขาอ่ะ ไม่ติดตัวแล้ว ตัวเล็ก ตัวเล็กมันไม่มีเขาเฮ้ย
ครับด้านซ้ายมือเรานะครับ
เฮ้ยมีมีตัวโชว์ดากด้วยเห็นตัวโชว์ดาก ฮะ
ตัวเล็กๆนะครับ เป็นมีลายจุดข้างลำตัวนะครับ เป็นกวางซิก้านะครับ อ่าแต่คล้ายๆคล้ายๆกับกวางดาวนะครับ แต่ไม่ใช่นะครับเขาจะมีเอกลักษณ์ของเขานะครับ อ่าตรงก้นนะครับ จะเป็นรูปหัวใจนะครับ
สิงโตนะ สิงโตครับพูนอยู่ใต้โขดหินนะครับ
เนี่ยสิงโตใจดีเข้าไปได้ ไม่มีสิงโตใจดี
นั่นนั่นน้องมิกสิงโต
เห็น เห็นสองตัว ไม่มีสิงโตใจดีมีแต่ โตที่กัด
ชื่อเพชื่อน้องวาเลนไทน์นะครับ เพศเมียนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ
ไหนอะเสือโคร่ง อ๋อโน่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 เสือโคร่ง
นั่นไงเสียโครง
เสือโคร่งสีขาว
เขาไปจับได้ไงแม่ แม่เขาไปจับได้ไง เข้าไปผมก็เรียก ตาย ตายหัว
นะครับ เพื่อลงถ่ายรูปกันนะครับ ร้านค้าอยู่ขวามือนะครับ ห้องน้ำอยู่ขวามือนะครับ
เสือโคร่งอินโดจีนครับ
อันนี้คือเสือโคร่งอินโดจีนนะครับ เพศผู้นะครับสองตัวนะครับ เราจอดห้านาทีนะครับ
ไปละน้องมี ให้น้องมิวมา ให้เสือ โอ้ย กลัวทำไม ดูดูดูเสือดูเสือ
นั่นหาทาง
หันหน้ามาเร็วๆหันหน้ามา
เดี๋ยวพ่อจะถ่ายอยู่กับพี่
บอสหันหน้ามา ดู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 ที่หลัง
ลูกกัดมันอยู่คอ หาหามิ้วเลี้ยงมันเยอะๆมันก็จะจำมิ้วได้
ไม่ร้องไม่ร้อง แน่มันจ้องหนูนั่นน่ะ
เตาครับ
กิ้งโคงกิ้งโคงอยู่น่ะ นั่นนั่นอยู่ในของกิ้งโคง นั่นมันเดิน
เต่าแล้วมันเต่าเต่าก็กาบ เต่าไม่ใช่กระกาบ
นกน้องมิกนกอะไร โอ้สวยสวยน้องมิกน้องมิกไหมพี่ อืม
ไม่ทำไมสีเหมือนกันเลยอ่ะ
หลังจากเบิ้งนกแล้วก็ขึ้นรถ เดินทางต่อนะครับ
ดังนั้นนะครับอ่าเพศผู้ชื่อน้องเจวี่นะครับเพศเมียชื่อน้องกุ๊กกิ๊กนะครับ
นี่นี่บ้านลิงลิงอูราอูตัง ลิงกอริลลา ลิงกอริลลา
จะลงจอดให้ลงถ่ายรูปนะครับ ห้านาทีนะครับ
ถ่ายรูปห้านาที
อูมันใหญ่ขนาดนี้
อุ้มเหรอ
กู
โอ
ดูเลย้เลย
ลูกหนูกลัวกอริลลา โอ
อูมันใหญ่อ่ะ
้ โอ้ตัว
อูมันขยับได้อูมันขยับเอง
ตัวมันใหญ่เหรอ ไหนล่ะกอริลลาอยู่ไหน อยู่บนต้นไม้ไหมเนอะ นู่นตัวนึง
ทำไมอูมันไม่ขยับเองอ่ะ
เฮ้ยโอ้ย
ลิง ลิงอูราอูตังลิงอูราอูตัง
อุลาอุตังมีกี่ตัวน้องมิก นี่มีกี่ตัว
ลิงมันมี ด้วย
เฮ้ยตัวนั้นกำลังเดินมานะมิก
เออนะ
เดี๋ยวเบิ่งขุนมันมาอยู่ขุนเดี๋ยวเบิ่งมันยางนะคุณ
มันปีนได้นะพ่อ มันปีนมันก็ได้ อุ้มหน่อยเฮ้ยหนูหนักเท่าไหร่ ไหวไหม
โอ้ยไม่ไหว
ไม่ได้ไงตัวนึง
เออ
หัวหน้ามัน
ยีราฟเหรอยี
สีแดงหนึ่งสองท่านได้เห็นนานๆเลยนะ
ยีราฟเรา ฮะ ยียีราฟเราดูหรือยัง เราเห็น
เราไม่ให้ท่านได้เห็นนานๆเลยหมีแพนด้า
มีแพนด้า
เออ
มันไม่มีหรอกมั้ง
มีมั้งเนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่ตั้งเวลาให้บอสหน่อย
มีมีแพนด้าไม่มีหรอกสวนสัตว์อุบล
มีมั้งเขาบอก มีมั้งเขามี เมื่อกี้น้ำตกกัน
เดี๋ยวเรากลับมาเบิ่ง
ก็จบตรงนี้ห้านาทีนะครับขอเรียนเพื่อนไปรอด้านหน้านะครับ
ไอ้จระเข้นะครับ เรามีโอ้โหโทษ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 เดินตามกัน เห็นว่าจระเข้เห็นว่าอยู่อยู่ไหน ไหนจระเข้อยู่ไหน ไหนน้องมี
นอนนิ่งเลยอ่ะ
ฮะ
ตอนแรกที่
รองเท้าหล่นนะครับ
โซนนู้นแล้วมาโซนนี้
เห็นไหมลูก
มีจระเข้น้ำตกมันมีเห็ดตัวนั้น เห็นตัวเดียว ตัวนึงไปไหน ตัวนึงอยู่ฝั่งนี้ อ๋อ
ไปน้องมิวไปดูตรง
ดูฟันมันสิแหลมเลย
อุ้ย
ให้น้องมิก เออไปแต่กัด
เล่นไหม เล่นดู
อ่ะพี่ฮิปโปอยู่พี่น้องมิกมานี่
โปโปเจมัส
ฮิปโปปฏิมัติ
นี่ไงมันจะมันกินแตงโม
ฮะ
เป็นอาหาร
กินแตงโมเป็นอาหาร
อืม
อ้าว มันกินอย่างอื่นไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
มันสิหัวเสียบลงหันพี่บอล นั่นเห็นไหม
อุ้มเลยกันนะ
เห็นไหม
โอ้โหน้ำเหลืองเขเลยแสดงว่ามันเยี่ยว
หนังมันคือเป็นตะนิม
ฮิปโปได้ยินไหมว่าพูดว่าไก่อยู่ไก่ที่อยู่ไก่ที่อยู่พี่บอสบอกว่าไก่อยู่ไก่ที่อยู่
ไม่เห็นยีราฟไหมนู้นเห็นยีราฟไหม
ของแท้ของแท้
ไป
ตัวเบ้อ
ไหนไป
นู้นนู่นนู่น
นั่นเอง
นู่นนู่นนู่น
เร็วน่ะ
นู่นนู่นนู่น
ที่เรา
โน่นน้องมิว
นกกระจอกพี่
น้องมิวนี่นกกระจอกเทพ
นกกระจอกพี่อยู่
มิวนี่นกกระจอกเทพ
พี่อยู่กระจอกนกกระจอกเทพพี่อยู่นี่ไงน้องกระจอกพี่อยู่ ขอขอเล่นหน่อยอันใหญ่อ่ะ ตัวเล็กกันเล็กก่อน ขอเล่นเล็ก
เห็นไหมเห็นไหมมันเดินมาหาเราแล้ว
เห็นไหมอู้ทำไมมันเดินเหมือนนางงามเลยป่ะ
เอามันเดินเหมือนนางงาม
ก็เฮาได้เบิ่งกันสัตว์เรียบร้อยแล้วนะครับเฮาก็ สิเดินทางไปหากินข้าวเที่ยงนะครับ
ป่าน้ำ มันไม่ได้อยู่ มันไม่ได้อยู่ เฮ้ยไม่จะอ้วก
ครับก็หลังจากเฮากินข้าวเที่ยงเรียบร้อยนะครับเฮาก็เดินทางกลับร้อยเอ็ดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ช่อง มิกซ์ซาวด์ Channel สวัสดีครับ